โห
ฮะครับ
เธออยู่แก๊งอะไรอ่ะอยู่แก๊งบีซีเหรอ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออยากรู้จักกันเนาะ
อ่าใช่สำเนียงแบบ ไม่ไม่ไม่คุ้นเคย
คือแบบเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
อืมน่าจะไม่เคยมั้งแต่ไม่เคยได้ใครมีสำเนียงอย่างเงี้ย
มันเหมือน
เป็นคนเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เอาเป็นคนจังหวัด คือไม่ได้อยู่คือเป็นคนจังหวัดอะไร
ฮะอยู่ทุกจังหวัดเหรอ
เอออยู่ทุกที่เลยคือแบบที่ไหนก็อยู่ทุกที่เลย
เป็นคนทุกที่เหรอ
ใช่อ่าให้ดูบัตรให้ดูบัตรประชาชนนะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
แต่แต่กดชื่อให้ถูกนะ
โชคีมูโอ
<laughs> นี่เราเอาตลก
ชื่อโจคีเหรอ
ตลกหรือเปล่าเนี่ย
โจคีสวัสดีครับคุณโจคี
สวัสดีครับน้องดามน้องดามไม่ต้องตัวติดขนาดนั้นก็ได้
หนูคิดถึงกลิ่นเต่าพี่โจ๊ก
อ้าว
โอ้ย
อ่ะ
อันนี้เหรออันนี้ให้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนี่อันนี้อันนี้มันบัตรแก๊งไม่ใช่บัตรประชาชน
อ้าวแล้วบัตรประชาชนอยู่ไหนอ๋อ
บัตรประชาชนมันเขียนว่า ไอ ดี card น่ะ
นี่ไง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 
ไม่เห็นน้องทามขยิบออกไปก่อนดิ
เขาชื่อซูมะเมซูมามิอา
ไม่อันนี้คือผมไม่เห็นน้องเห็นอันนี้มันมันเจอตรงนี้
อ้าวจริงเหรอ
คือเจอตรงนี้
สวัสดีครับนี่นี่นี่
ซัมเมอร์แอมเบอร์
ชื่อซู ไม่ใช่ชื่อซูมีอาเอเอ็ม
มีปัญหากับการอ่านภาษาอังกฤษแล้วผมว่า
เบอร์
ซูมิซูมิอา อัมเบอร์
Nice to meet you
ใช่
คือเบอร์ในตัวละ
คุณโจกี้ คุณโจกี้มาทำอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ได้ชื่อโจกี้
เอาเอาเหรอ ชื่อโจ๊กใช่ไหม
ถูกต้องคืออยู่แก๊งอะไรอ่ะคือผมมันยาวปิด
เขาชื่อโจ๊ก
อยู่อยู่
โลโก้ไปหมดเนี่ย
อยู่อออควีนครับออควีนครับ
เอาควีนแปลว่าอะไรอ่ะ
ออควีนแปลว่าทุกทุกคนเป็นควีนหมด
ว่ารวมผู้หญิง
คือเป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
อะไรนะคะ
อ๋อนึกว่ารวมผู้
ใช่ใช่เป็นผู้
ไปอยู่อย่างนี้
หญิง
สาว
คือไปอยู่ด้วยได้หรือเปล่า
ตัวเองจะเป็นผู้สาวปะล่ะคะ
ไม่เอาเป็นผู้ชายไม่เป็นผู้สาว
อ้าว แล้วแล้วอันนี้อยู่แก๊งอะไรกันน่ะ
ไม่มีคือผมไม่ได้เข้าเมืองมานานนานเพิ่งเข้ามาเนี่ย
อ้าวจริงเหรอแล้วหายไปไหนมา
ใช่คือ ติดธุระนู่นนี่นั่น
เขาไปลงศพ
ลงศพอะไรเฮ้ยเงียบเงียบสิ
พี่เจ้มีคนขโมย พี่เจ้เป็นคนขโมยรถ
<laughs>
เฮ้ยใครคำเฮ้ยคนผู้หญิงขับรถผมอย่าเอาไป คือ
เออ
คือไม่ได้เข้าเมืองมานาน แล้วโทรศัพท์ก็แบบล้างเบอร์ไปหมดแล้วก็เลยแบบมาหาน้องที่ที่เลนน้ำเงินน่ะ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เขามี story อ่ะต้องรอสักพักเลยซัมว่า
เฮ้ยเขาต่อยตีกันแล้วเฮ้ยอันนี้รถผมอยากขโมยนะ
เออเออไม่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 
คุณผู้หญิงจะขโมยแล้วเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ขโมยค่ะพอดีโซแค่กดตัวกดพีรถมันไปขึ้นรถอ่ะ
โอเค
แล้วทำไมไม่ลงเลยครับ
อ่าทะเลาะกันแล้วเอาไปเถียงกันตรงนู้นเลย
เมอเมออยู่ค่ะ
<coughs> คือมันเพิ่ง
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันตัวไปกดเองอ่ะ
คือมันเพิ่งต่อไวรัสได้แล้วมันก็เลยเพิ่งเข้ามา
อ๋อโอเคช่วงนี้เขามี story
คือต่อต่อไปตอน ต่อไปตอนต้นเดือนแล้วก็แบบเข้าไม่ให้มันหลุดแล้ววันนี้มันว่างก็เลยเพิ่งเข้ามา
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อนี่คือเข้าใจแล้ว
โอเคโอเค เข้าใจแล้ว
คือสรุปไม่ได้อยู่แลนด์นี้ถูกหรือเปล่า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ปะครับไม่ได้อยู่แลนด์นี้แวะมาเฉยๆพอดีมันเป็นทางผ่านลืมป่ะ
แล้วเราก็มาบังเอิญเจอกันพอดี
ว่ายังไม่ได้กินข้าว
ความบังเอิญทำให้เราเจอกันใช่หรือเปล่าน้องตาม
อุ้ย
เอาดิเอาดิ โอ้โห แช่แย่ อันแน่แน่จะไปไหนจะไปไหนเอา เฮ้ยเฮ้ยกูติดบั๊กเฮ้ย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 ติดบั๊กให้ลงก่อนลงก่อนติดบั๊กเฮ้ย
พามึงไปส่งอ่ะ
เฮ้ยกูติดบั๊กเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งติดเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเขียวช่วยกูดิเขียว ไอ้เหี้ยติดเคาน์เตอร์กูเชื่อเลยว่ะแม่งเอ้ย
ตัวพี่
แม่งติดเคาน์เตอร์เมื่อกี้เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้เขียวซ่อนซ่อนเอาใหม่เอาใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหเอ้ยกูไอ้คนดูกูเอาจริงนะเนี่ยกูบอกให้กูกูไม่ได้แบบกูไม่ได้ตะโกหกเลยนะกูเอาจริงนะเนี่ย ไอ้เหี้ยอุตส่าห์แย่งขึ้นรถกับแม่งเสือกติดบั๊กอีก เฮ้ยเขียวคนต่อไป โอ้โหกดตังค์ด้วย
โอ้มีบัตรโพใจเย็นเถอะ
มีจริงเปล่า
สวัสดีครับพี่
เขาบอกมีบัตรโปร
มีจริงไหม
โจน
เทค
มีจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่า
มีมีจริงมีจริงมีจริงเดี๋ยวกดไว้ดูเลย
พี่อย่าตำรวจมา
เอาไปไปสัตว์เฮ้ยมึงอย่าบอกใครนะเว้ย
พี่
ได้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 
มึงจะเงียบไปเลยนะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่าย
ได้สัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเลยครับได้
เอาบัตรเอาบัตรประชาชนมาดู
ฮะ
เอาบัตร
ได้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 
ถ้าถ้ามีคนมาแล้วมึงบอก
อ่าเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิพี่ชายก็เผื่อเขามาซื้อของอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงมีคนมารุมกระทืบพวกกูอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่มีแน่นอน
ไปดิออกไปดิ
บอกพี่แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนียนอยู่
มึงอะ
มึงรีบๆซื้อสิ
โอเคพี่ชาย
ผมบอกพี่แล้วมันมีจริง
รอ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 ยาวๆรอยาวเลยตรงนี้ดีตรงดีไอ้เหี้ยเมื่อกี้แทงติดเคาน์เตอร์แล้วกูขึ้นรถก่อน
พี่ทำทำไมวะเมื่อกี้พี่ทำทำไมวะ
ไม่ไม่มึงฟังมึงฟัง กูขึ้นรถเสร็จปุ๊บ
อ่า
กูได้คนขับแต่แม่งบั๊กมันดันมาเป็นมันดันมาเป็นคนขับแล้วกูติดข้างประตูอะไรวะกูไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะเว้ย
อ่า เชี่ย
ไอ้เหี้ยเออโคตรเหี้ยเลย
เชี่ยจริงเมื่อกี้
ไอ้ ไอ้คุกเอาคุกเอาฆ่าแม่งเลย
คุกเข่าครับ
มันคุกเข่าแล้วมึงก็ไม่ต้องไปฆ่า
คุกเข่าแล้วครับ
มึงเอาดิมึงรู้ดิมึงรู้ดิ เวงเวง
ผมไม่มีอะไรเลยครับ
อยู่เฉยเงียบๆ โอ้โห ไป
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแจ้งตำรวจนะมึง
ไม่แจ้งครับไม่แจ้งครับไม่แจ้ง
แจ้งกูล่อแม่งแน่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตำรวจมาทำไงอ่ะ
เออเปลี่ยนไหมมูฟไหม
มูไม่มีมูมู
มูฟมูฟก่อนมูฟก่อนมูฟก่อนมึงขับดิ
มู
ไอ้เขียวตอนหน้ากากไอ้เขียวตอนหน้ากาก ไอสัตว์ รถรถหมอ มึงพากูโลกทำไมวะรถหมอไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ย
พี่ดามสวัสดีครับ
อ้าวดี
มาเร็วจังพี่ ทำอะไรอ่ะ
พี่มันแต่เที่ยงแล้วน้อง พี่มาพี่พี่พี่มางานร้านตั้งแต่บ่ายโมงมาพี่ไม่เห็นมึงวะไอ้คิม
ซุยกุยผมประมาณแต่เที่ยงพี่ <laughs> ผมมาไม่เห็นพี่
ไอ้คิมมึงไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ซุยกุยไปเรื่อยพี่
<laughs>
ทำอะไรต่อ
ไม่รู้ไม่ไปที่จะไปเยี่ยมน้องที่คุกกันหน่อย
ไอพี่ดามมัน มันหม้อแฟนผมพี่
เออ ใคร
ไอเสื้อเหลืองน่ะ
ใครวะ
เนี่ยเนี่ยพี่มันหม้อแฟนผมต่อหน้าเลยไอพี่ดามใจเย็นพี่พี่
เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
พี่ใจเย็นพี่
อ่ะ
เอ้ยพี่ผมใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยใครไม่รู้ก็นึกว่ามึงไม่กล้าลงมือไอ้เหี้ย
โอ้พี่ดำใจเย็นใจเย็น
ไม่ทันแล้ววะ
ผมผมมันผมได้มันมาชมหัวแฟนผมน่ารักไง เนี่ย
ของแบบเนี้ยพี่บอกให้
ดีดีแล้วพี่ขู่ไหมขู่ไหมพี่ดีดีแล้วดีแล้ว
ของแบบเนี้ยมันเหมือนแบบจับต้องเว้ยเขาเรียกว่าจับต้องเข้าใจปะคือ
มันหยามไปป่ะอย่างเงี้ย
เวลาแรกๆเนี่ยมันก็แบบแซมแรมอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยพอนานไปเรียบร้อยเป็นไงอะ
งั้นเอาแม่อีกป่ะแม่เกิดเอาแม่อีกป่ะ
เออเอาแม่งต้องเอาแม่งไอ้เหี้ย โคตรแม่งด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยพี่เอาจริงเหรอ
เอาจริงดิกลัวเหรอ
ไม่กลัวอยู่แล้วพี่ผมเดินตามพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูเอาให้ แม่แฟนคนอื่นเลอะเทอะ
Surprise, motherfucker.
ไม่คุณตำรวจคือเขาก็เล่นกันไงคือเขาก็เล่นกันคือเขารู้คนรู้จักกัน
แต่คุณโฉกไปแล้วนะ
ไม่ได้โจกไม่ได้โจกไม่เชื่อคุณตำรวจถามเขาเลยเวลาเอาฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรหายหรือเปล่าผมไม่ได้เอาอะไรไปเลย
เออคุณตำรวจ
ไม่ได้หายหรอกครับแต่คุณจกต่อ
เอ้ยพี่ดำเอ้ยมัน
โอ้
หน้าผมนะ
เกินไปนะเนี่ย
ไอ้เข้มมึงวางยากูเหรอ
ไม่ได้วางคุณตำรวจปล่อยปล่อยพี่ผมหน่อยเร็วจับผมไปแทนก็ได้อะ
โอ้โห
ไม่ได้หรอกครับ
แล้วคือมายืนเสพอะไรตรงนี้คือกูไม่เห็นวะโอ้โห กูจะมาใครเครียดกูเครียดกว่าเดิมเลย
นี่
ไม่แต่
ขอบคุณมากพี่ดำเดี๋ยวผมไป
หรือเปล่า
ไอ้ไอ้ไม่แต่ไอ้เหี้ยนั่นแต่เรื่องจริงไอ้สัตว์มันส่งมาแซวสาวคนนู้นคนนี้ไอ้แต่ละ
ประกันที่สอนอพี่ พี่เดี๋ยวเอาแม่งอีกไอ้เหี้ยแม่งเกิน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตมันจะเลยเถิดแล้วแบบมันจะมีน้ำตาไง
พี่ผมอยู่ไหน
คือผมพูดอย่างที่ผมบอกต่อให้ตั้งสมมติสมมติตำรวจไม่ได้สวมคือเครื่องแบบใช่ปะมีน้องอยู่เนี่ย
ครับ
มากับแฟนแล้วมีคนอื่นอยู่ดีมามากุ๊กกิ๊กกับแฟนน้องตำรวจจะยอมเห
ใช่ครับ
แม่งเกินไปพี่
รอเออมันเกินไปมันข้ามหน้าข้ามตาเกินไป
เข้าใจ
ไอ้เชี่ยผม
เว้ย
อันนี้
ไอ้
ไม่พี่
อันแต่
เหี้ย
ดำผมแค่ออกไปทักพี่แป๊บเดียวแม่งมาแซวแฟนผมว่าหัวน่า
ว่า
เออ
อ่า
รักว่าไงเชี่ยแม่งสงสัยแม่งเบื่อการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วว่ะ
แต่คุณก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำร้ายใครได้หรือเปล่า
แล้วไม่ใช่ว่าใครมันจะมาทักแฟนน้องคนอื่นมั่วซั่วหรือเปล่า
ไหม
อ่ะถ้าเป็นแฟนคุณตำรวจมีคนมาบอกว่าอุ๊ยหัวมันแมวน่ารักจังอย่างเงี้ยมันเกินไปปะเชี่ยผมหันหลังไป
เออ
ไม่แต่แต่มันต้อง
แป๊บเดียวนะเว้ย
มันแบบทรงแบบอยากแตะเนื้อต้องตัวไงมันทรงอยากแตะ
ต้องคุยกันดีๆครับไม่ไม่ใช่แบบว่าใช้ร่างกาย
จริง
เนื้อต้องตัวไง
ทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
แต่มองหน้าไอสัตว์ก็ไอ้เหี้ย
คุณตำรวจ พี่ดำพี่ดำพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ไม่ผมหมายถึงไอ้ชุดเหลืองตำรวจไอ้เหี้ย สีสัวสีสัวไอ้เหี้ยทรงสีสัวไม่เคยโดนคดีอะไรบ้างเนี่ย
พี่ดำใจเย็นพี่
สักครู่นะครับ
จะโดนคดีพยายามฆ่านะครับแล้วก็กรรโชกทรัพย์แล้วก็อาวุธในตัวนะครับ
โอ้โหมันโดนเยอะจังอะ
นั่นน่ะดิ
ว่าตำรวจเป็นคนเห็นด้วยว่าเอ่อ คนดำเนี่ย
จิ้มตาบอดเลย
พยายามฆ่าเขาด้วยครับ เลยบวกคดีของเรื่องอาวุธไปด้วย
จัดมาเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยคุณตำรวจ
จัดมาเลย ค่าปรับจะเป็นล้านแต่ถ้าสมมติว่ามันแลกความสะใจที่ผมทำคนที่มันมาแซวแฟนน้องผมผมก็ยอมได้
โอ้โหพี่พูด โอ้โหพี่พูดคำนี้ผมขึ้นเลยว่ะเฮ้ยกูถามมึงหน่อยดิมึงไปแซวแฟนกูทำไมวะ ฮะ
ครับว่าไงครับ
แซวทำไมมึงแซวทำไม
ไม่ไม่ผมผมวิ่งเข้าไปถามเขาว่า แมวบนหัวน่ารักจังครับผมแบบอยากใส่บ้างครับ
พูดเพราะอ๋อพูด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 เพราะอ๋อมึงพูดเพราะอ๋อมึงพูดมึง
เอ้ยพี่ดำพี่ดำ พี่ดำ
ใจเย็นนะใจเย็นนะในสอนอในสอ
พูดเพราะอ๋อ พูดเพราะ
ไม่
นอนะครับทุกคน
อ๋อ
ไม่ไม่
ใจเย็นนะครับ
ไอสัตว์ทรงพูดเพราะอ๋อ
พี่ดำมันบอกมันไม่ได้แซวแต่มันมันบอกว่าทำไมแมวน่ารักจังพี่ดำว่าไง
ในสอนอครับในสอนอ
กูเกรงใจตำรวจเฉยๆแหละไอสัตว์ทำเป็นพูดเพราะมึงอ่ะ
พูดเพราะเหรอ พูดเพราะเหรอ
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
โชคดีบายไอ้เหี้ย คนในเครื่องแบบปกป้องมันอยู่เฉยแหละ
ตบดาวหลุดเลยไม่ใช่
อุ้ยเกินนะ